สวัสดีค่ะ มารับชมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎกันนะคะว่าการเงินของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอจะเลือกไพ่ออกมาจำนวน3ใบค่ะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเวลาใครเขาบอกว่าดีคุณก็ว่าตาม A B บอกว่าดีคุณก็มักจะไปตาม B นะคะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะอันดับแรกเลยชาวราศีกรกฎต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้มากๆนะคะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ค่ะนะคะให้คอยมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะไพ่ใบแรกบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎนะคะช่วงนี้ตัวท่านเองมีความมั่นคงค่ะทางด้านการเงินค่ะโอ้โห นะคะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเพราะตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการการเงินเนี่ยได้ดีมากๆในช่วงนี้นะคะอุ้ยแถมซ้ำนะคะยังได้รับคำอวยพร ดีๆคำอวยพรเลิศๆเนี่ยจากองค์พระแม่คงคาให้มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขมีชีวิตที่ปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมนะคะช่วงนี้ตัวท่านเองสามารถบริหารจัดการด้านการเงินการทองเนี่ยได้เป็นอย่างดีเยี่ยมทีเดียวเรียกว่าเงินทองไม่ขาดไม้ไม่ขาดมือการดูแลธุรกิจกิจการต่างๆของตัวคุณเองมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์หรือธุรกิจการเกษตรก็ตามนะคะ ธุรกิจของคุณมีความโชติช่วงชัชวาล ขาขึ้นเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นมีโอกาส รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะชาวราศีกรกฎค่ะโอ้โหแล้วยิ่งท่านใดนะคะมีธุรกิจกงสีแล้วก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากเครือญาติพี่น้องนะคะท่านผู้ชมโอ้โห ในเมื่อดวงชะตาดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะชาวราศีกรกฎดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายดูแลบริหารการเงินของตัวคุณเองเนี่ยให้ดีค่ะนะมีโอกาสเปิดบทสวดมนต์นะคะพระคาถาเงินล้านฟังบ่อยๆค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ